มาดูคากิ
ทางนี้ทางนี้มังกร มังกรก็
หมดแล้วไป
มาลูกไหม
หมดแล้วไป
นี
อ่ะอ่ะอ่ะหมดตัวอื่นจะไม่ได้กิน
่ ทางนี้ทางนี้มังกรดูทางนี้ลูกนี่นี่นี่ นี่นี่
กัดดิ
นี่ดู
เก่ง
มังกร
อันนี้โซนแสดงสัตว์
ต่อไป อู้หนูกลัวตัวนี้ตัว
ดูนี่มังกรดู ว้าวมังกรดูอะไรอยู่ข้างหน้าคะ
รถจับสะบัด
เฮ้ย จะนั่งข้างหลังกับพี่ไงเดี๋ยวแม่
สวัสดีครับวันนี้เราพามังกรมาสวนสัตว์ครั้งแรกของน้องมังกรนะครับผม
ขึ้นมาดิ ได้ไหมพี่
ได้ยัง สวัสดีครับก่อนพี่มิยา
มังกรมังกร สวัสดีค่ะ
พี่มิยาเอาไป ไปไว้ถ่าย
ป้าป้า
แล้วก็เอาออกมา
ของมังกรล่ะเอามังกรมังกรใช้กับพ่อครับ
อ่า มาถึงเราก็
ก็ใส่นี่
พอมาถึงเราก็ซื้อตั๋วทางเข้าก็จะมีตั๋วเข้าก็มีเด็กคนละสี่สิบบาทผู้ใหญ่ร้อยสามสิบอีกค่าจอดอีก ผู้ใหญ่ร้อยสามสิบบาทค่าจอดรถอีกห้าสิบบาทนะครับผม
ร้อนที่ร้อนที่
ก็เดินมาเมื่อกี้ก็มีทัศนศึกษาเนาะในหลายโรงเรียนนักเรียนเยอะมากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผมแล้วก็ตอนไปเช่ารถ เช่ารถเราก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนก็เยอะ แต่เช่ารถนี่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งสามร้อยบาทแล้วก็ค่ามัดจำอีกสามร้อยบาทไป เราไปดูข้างในกันเลยครับผม
เอารถทิ้งไว้นี่
ไปดูข้างในกันเลย
ก่อนดี
ไม่ได้ก็เอาวางไว้ข้างหน้านะ ไปกันเลยครับ
อย่าขับไม่เอานู่นดูดู
เลย
ดูจะพาไปดูช้าง
ไปดูข้างหน้า
ว้าว
ไปดูกันเลย
จับดีๆจับดีๆ
ตอนนี้มังกรก็น้องมังกรก็
ไม่ต้อง
ได้ สิบสองเดือนแล้วใกล้แล้วใกล้จะได้หนึ่งขวบแล้วครับ เดี๋ยวเรา สองอาทิตย์แต่เราไม่เคยมานะน้องมังกรไม่เคยมา นี่เป็นครั้งแรกของ น้องมังกร นู่นดูปลา
ว้าวเก่งจังเลยที่นั่งด้วย
ไม่มีมีกล้วยไหม อ่ามีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วย ใช่ไหม
เออมีฝนตกด้วยล่ะ
เฮ้ยมันมี ให้ค่ะ
อ่าก็ขายแบบนี้
ฝนตกตั้งไม้ตก
เอ้ยเบรกเบรก
ว่าฝนตก
ว้าวมีด้วยด้วยเอาตังค์มาให้หน่อยสิ
อืม ตัง
กล้วย กล้วย โดนจับไปป้า
นู่นนู่นนู่นดูดูนู่นดูกวางน้องเห็นกวางไหมนู่นน่ะ
อ๋อยี่สิบ
โอเค โอเค
อ่ามีกล้วยนะครับ
ซื้อให้หนูด้วยแม่
เนี่ยถอดกุญแจพ่อทำไม โอ้ยมา
เอาไปคนละสามลูก
คนละสองลูก พี่หญิง บอกเปลือกไหมแม่
ไปพร้อมหรือยัง
แป๊บนะ
แม่ปึ้ง
บอกไหม
เออพอแล้วข้างหน้าเขาก็จะมีปล่อยให้อีกนะ
เรียกว่าป่า
แม่ปอกเปลือกไหม
ไม่ไม่
ระวังไปกับ
ไปเลยครับ
มังกรเราใส่
พี่
โอ้
ปาก
รู้ทางยาพ่อเลย
นุ่น รอเต็มเลยนู่น
มังกรดูอะไรอยู่ข้างหน้าน่ะลูก
ไปดูกัน หนูกลัว
ว้าวมังกรดูอะไรอยู่ข้างหน้าครับ
รถจับจะบ่รถจับจะบ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชน
บอกที่เด็ก ลูกพี่ลีกสิลูกพี่
ชน สวัสดีครับ
ตัวอะไรล่ะ
ว้าย
ว้าย
ดูน้องเดินเดินน้องจะวิ่งตามก้น
เอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่โซน
หนูไม่นิ่งหนูกลัว
เหนือทรายนะครับผม สัตว์กีบ มาเอาให้เขาหรือยัง
ยัง
มีเยอะเอาให้มีเยอะเอาให้
สัตว์กีบ โซนเหนือทราย
มีเยอะเอาให้ป๊าป๊าก็อยากเอาไปแรงดิ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออใครจอดก็บอกพ่อถ้าจะจอดถ้าจะให้จอดก็บอกพ่อ
เอาเอาให้น้องเอาให้น้องเอาให้น้อง เอาให้น้องเอาให้น้อง
อืม
เดี๋ยวป้าให้หมดนะ
มีเยอะ ป๊าป๊าจอด
มันจะหมดตัวอื่นจะไม่ได้กิน
ทางนี้ทางนี้น้องทางนี้ทางนี้ลูกนี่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 
กัดดิ
นี่ดู
เก่ง
มังกร
อันนี้โซนแสดง
ต่อไป อู้หนูกลัวตัวนี้
ดูนี่มังกรนี่ดูนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้มังกร มังกรก็
หมดแล้วไป
มาลูกไหม
หมดแล้วไป
นี
อ่าอ่าอ่า
่
ป๊าป๊าไป
ไปบอกโอ้ยเต็มเลยข้างหลังเนี่ย
ไป
เต็มเลยไปไปไป ไปแล้วไม่เอา
ไอตัวใหญ่มันจะกินหนู
พี่ถ่ายไหมล่ะถ่ายหน้าน้องด้วยดิถ่ายหน้าเมีย
มันจะกินหนู
เวลาถ่ายถ่ายหันเข้ามาอย่างนี้นี่ลูก
ไม่ได้บอก
มันจะกินหนู นั่นไงตัวเล็ก
ไอ้
ตัวเล็กมัน
ไม่ค่อยมาทุกครั้งก็ไม่ได้ให้เขาไม่ให้อาหารนะครับ
แต่ครั้ง
เขาเพิ่งเปิดให้เพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันโควิดไง
มันเออเขาเขาเพิ่งให้ ช่วงโควิดช่วงอะไรเขาไม่ได้ให้อาหาร
อาหาร
เราก็เลยไม่ค่อยได้มาเพราะว่ามาแล้วไม่ได้ให้อาหารแล้ว
อาหารไป วิ่งหันไปฝั่งนี้
พวกกวางพวกเนื้อทรายพวก
นี่ฟางใหญ่
อะไร เขาไม่ให้เขาไม่ให้อาหารแล้วมันก็ไม่มา
เขากักเป็นโซน
อ่ามันมันก็ไม่เราก็ไม่อยากมาเนาะถ้าเรามาแล้วมันก็ได้สัมผัสมันก็ได้เข้าใกล้ไง ถ้าพวกอย่างนี้เนี่ยกวางป่าเนี่ยโซนกวางป่า
นั่นดูดู
หนูไม่กล้าเอาเท้าลง
พวกละมั่งเขาออกก็ได้เอามานั่งข้างบน ก็อุ้มเอาที่หลัง ไม่มึงได้
ตอนหนูไปทัศนศึกษาหนูเคยเมารถ
โซนละมั่งพวก
หนูมารถจนอ้วก
เก้งแดงเก้งแดงโซนนี้ก็ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อน
ดีนะที่เพื่อนเอามา
ป๋าก็เหยียบพุ่งสนุกเลย
เพื่อนที่ยืม ไม่มีถังขยะตรงนี้ เพื่อนมันจะ วาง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 
อึ๊บ
น้องขโมย
วาง
อึ๊บ
กุญแจ
อึ๊บ
วางวางวาง
นี่เราไปให้ข้างหน้าเป็น ก็จะเป็นโซนสัตว์
กันว่า
กวางเรียกว่าโซนกวาง
ทำไมมันวาง
เป็นกวางเป็นกวางตัว
วางและคานเลยอ่ะ
แล้ว
ใหญ่
อยากให้มันวางดาวจุด ไหนมี
กวางตัวใหญ่กวางซิก้า
ซี่กลับมาเหรอ
เขาก็จะมีสัตว์แต่ละชนิดแต่ละชนิดเขาก็จะเขียนบอกเนาะ
ท่านจับฮิปโปแคะ
แล้วหนูน้องไม่กินน้องไม่หิวเลยนั่นน่ะ
ไม่มีฮิปโป
เขาไม่กินเขา
ดูหิวแล้ว หิวไหม
หนูกลัว
เขาไม่เห็น
เราไม่หิวเหรออุ้ยมันมีมันมีเขาเดี๋ยวมันจะมาที่เนาะ
นี่จะเป็นโซนกวาง เออกวางซิก้า
มันเจ้าขิด
เอา
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ บาลาซิงพวกกวางบาลาซิงที่มีเขา
ไม่ต้องเลยมันกินไม่ได้มันกินกล้วยเลย
หนูขอกินกล้วยได้ไหม
ติดล้อลูกแล้ว ติดล้อลูก
บาย นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง
เออ
เออ นั่นไง หลับดี
ครับมังกรเป็นไงบ้าง
แอปปี้
ที่
ต่อไปเป็นโซนอะไร ไม่รู้แหละหนูอยากไปดูสิงโตแล้ว
มังกรมาดูกวางครั้งแรก
อย่าพูดไปถ้าถึงฮิปโปนี่ลงเลยนะหนูกระโดดลงตอนรถยังไม่จอด
ตัวนี้จะเป็นไอ้
กระโดดลงตาย
ตัวเล็ก
ขอขอถือบ้าง เอ็น
ตัวนี้กวางกวางลายจุดเนาะ
หลับดี
อ๋อก็ออกมาจากพวกนั้นแหละน้องๆก็ไม่อยู่กับเขา
อย่าอย่าเอามาชนเอามาชน
ไม่ได้อยู่กับเพื่อน
เขางอน เขาเดินไปคนเดียว
อ่าตัวนี้ไม่ได้อยู่กับเพื่อน ไอ้ตัวนี้น่าจะวิ่งตามรถนักท่องเที่ยวแหละจะเป็นตัวตาม
ดูเขางอน ดูนี่เขาจะมากินไหม
ฮัลโหล
จะมากินไหมมาลูก ไหม
อ่ะมัม
กล้วยไหม มังกรไม่
อ่ะเร็ว
ไม่
สน
อิ่มแล้วดูท้อง
เอ๊ะ
เออไม่ไหวแล้ววันนี้คนมาเยอะ
ป่องเลยนะ
ขนาดวันศุกร์
มันหาอะไรอ่ะ
นี่อ่ะขี้ดื้อเห็นไหมนี่เด็กขี้ดื้อเห็นไหม
พี่ดื้อ
ไปเราไปโซนสัตว์
เห็นไหม เด็กขี้ดื้อเห็นไหมเขาขังไว้คนเดียว
โซนต่อไปนะครับ
แม่มันตาม
อ่าเห็นไหม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ่า
ตาม
ดูดู
เห็นไหมนี่เด็กขี้ดื้อเด็กขี้ดื้อ
เด็กขี้ดื้อเขาก็เลยขังไว้คนเดียว
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโซน
ไว้แน่นๆนะถ้ามังกรเนี่ยหนูก็จะเอาไปขังในกรงนะ
เสือไหมถ้าจำไม่ผิด
อ่าใช่
นั่ง
ไหนมันอยู่ไหน
ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่นี่นี่มันอยู่ ข้างหลังน่ะ
ไหน
อ๋อมันนั่นเห็นมันอยู่ในถ้ำใช่ไหม
อ่าเขาอยู่ข้างหลัง
พี่หญิงคือตาดีแต่ว่า
โซนนี้ก็จะเป็นโซนสิงโตนะครับ
มันร้อนในอากาศมันร้อน
เราก็จะไม่ลงนะเพราะว่าเขาแอบอยู่ข้างในเนาะ
หนูคิดว่า
มันไม่ใช่เวลาไป
เราก็จะไปโซนต่อไป
ทำเวลา
โซนสิงโต
พี่ดูอะไรมาต้องรู้
ตอน ตอนนี้ไอ้นั่นน่ะนกเขากำลังโชว์เพราะว่าเด็กๆดู
โซน
ยังไม่เปิด
รถ
มีเสือขาวนี่นะมีเสือนะตรงนั้นป๊าป๊าเขาตรงนั้น
ไม่มีเสือ
เสืออะไร
ก็เลยไปดูเสือ
เล่นเสือมังกรดูเสือลูก
เสือ
โอ้โอ้โอ้ไปจอดแล้วมีแต่หลุม
เสือ
นี่เห็นไหมมังกรเห็นเสือไหมลูก
เสือนี่ยมานี่
ใช่
อืม
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต อุ้ยมาแล้ว
ระหว่างมาสิไหลเลย ก็หลัง
ไปมันไปขโมยกล้วยมา
นี่เชื้อขาว
เสือขาว
ตอนนี้ก็ถัดจากโซนสิงโตนะครับตอนนี้ก็ถัดจากโซนสิงโตโซนแรกก็จะเป็นแสดงกวาง
เสือ
โซนที่สองก็สิงโตโซนที่สามก็จะเป็นเสือขาวนะ นู่นเดินเข้าไปแล้ว
แมว
เสือ จะมาแมวอะไร
แมว
เสือ
ตัวนี้จะเป็นเสือ
แมว
แมว
ขาวเนาะตัวนี้น้ำ
น้ำมันน้ำมันแมว
ลดเลย ลดเยอะเลย
นี่ระวังกล้อง
นี่อย่าปีน
ตกกระชับ
อ่ามาแล้วน้องมาแล้ว
ไม่ใช่ฟัง
เสือไหมนั่นน่ะ
ไม่มาขี้เกียจแล้ว
นั่นน่ะมังกรมังกรมังกรมองอะไร
อย่าไปยืนอยู่หัน
ขึ้นรถต่อ
มังกรมองนี่ นั่นน่ะ
ไป
ขอกล้วยแม่จ๋าทำไมน้องนอน
ตอนนี้เขาก็ไม่ออกมา เขาก็ไม่ออกมาเราก็จะไปดูโซนต่อไปเลยเนาะ ว่าเขาขี้อาย ไปนั่งข้างในแล้ว
ป๊าป๊ากล้วยจะตกนะเลย
หนูเขานอนอยู่ข้างใน
ก็
เราเจอแล้ว
เป็น
เอ็นตับ
สิงโต
ทำไมมันมีสองตัวหรือเปล่า
นอน
เปล่าเนี่ย
ไม่ได้โชว์
นั่นไงอีกตัวหนึ่งได้อีกตัวนอนอยู่
อันนี้ก็
ปั่น
โซน
ข้างใน
จักรยาน
ข้างหน้าก็จะเป็น โซนเสือ งานก็มีออกกำลังกาย
ดูหน้าไอเสือสิ ป้าดูหน้าไอเสือ นี่ไง เห็นแล้วไม่ได้เจอกันนาน หอมหมดแล้วไม่ได้เจอกันนาน
ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ไหน
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ขี้เกียจ
เสือโคร่ง
มันนอนแล้วมั้งว่าว่า
นั่นไง หนูเจอแล้วไอ้ตัวสีส้มๆ
มันกินอิ่มนอนหลับ
โอ้มันนอนอยู่ข้างในนั่นน่ะ
นอนก็ไม่ลงนะ
นู่นอยู่ในถ้ำ
เสือโคร่งอินโดจีนเนาะ
อืม
ตอนนี้เขานอนอยู่ข้างใน
ไหน
ปกติมันจะออกมาข้างนอก
นู้นนู่น มันจะเดินมันไม่ใช่บันโชว์มัน
เฮ้ย แบบ
อืม
ยังกับปีน
ไม่ใช่วันโชว์มันเราจะไปโซนต่อไปเลยนะครับ
ไปดูหมูเด้ง ไม่มี ไปดูใคร
นี่หมูเด้งอยู่นี่
ฮะ ไม่ได้ดู
มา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 ดูหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
นี่หรือเปล่าคากิ
ไม่ไม่
มีจระเข้
เอออันนี้จระเข้
นี่เสือดาว
เออตัวนี้เสือในจระเข้บ่อจระเข้เก่าบ่อเก่านี่
นู่นเข้าไปไว้ข้างโซนข้างนอกหมดแล้ว
ตัวนั้นเสือดำ เสือดำเขานอนอยู่ข้างบน
เสือดำเสือดำเห็นไหมหนูไอชาบู
ดาวเสือดาว
ไม่ใช่ไอ้ชาบู
ไอชาบู
ตัวนั้นอีเห็น
ไม่ใช่ไอ้ชา
ไอชาบู
ไอ้ชาบูมัน
นี่ ย้ายไปหมดแล้ว
ยังไม่ตาย
ย้ายออกไปหมดแล้วอีเห็น
เดี๋ยวเขาเห็นไหมที่ว่ามันเป็นถนนไปฝั่งตัดไปฝั่งนั้นอะไปตัด
ทำมัน
สวนแสดงนก
มันไม่
ต่อไปก็จะเป็นโซนสัตว์ปีกโจ้
จิงโจ้จิงโจ้
แสดงจิงโจ้
จิงโจ้โจ้
มีไหมอ่ะ
มีมีนี่ไงจอด
ไปดูไหมก่อน
จอดให้น้องดูจิงจู้
ไม่ดู
ให้มังกรดูหน่อยมังกรยังไม่เคยมา
ไปต่อ
ไอ้สิมาแอบให้นางข้างนี่
เออก็แอบได้ เป็นอีหยัง
พูดไปแอบพูดละกันเลย
จิงโจ้ จิงโจ้ จิงโจ้
อืม
จิงโจ้
อันนี้จิงโจ้จิงโจ้นอน
จิงโจ้ จิงโจ้ยืน จิงโจ้
มังกรเคยเห็น
ใหญ่จังเลย
มังกรเคยเห็นไหม
กระดงอีดงดึง
น่าน่าน่าดิ้งดิ้งแล้ว
ดึง
กรเคยเห็นไหม ฮะมังกร มังกร
ก่อนกำลังตกตะลึง
มังกร
ก่อนไม่เคยมาครับผ
ลูก กร
ม
มิวอย่าเอามือไปไง
เอามือลงเอามือลง
จิงโจ้ อะไร
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนนกนะครับผมมีโซนแสดง
อะไร ไม่มี นกเขา
สัตว์ปีก
นั่นไง เขาอยู่ ไม่ใช่
เราจะเข้าไปดูข้างในกันไหม
แล้วจะพูดทำไมนั่นไง
ไม่เข้าไปหรอกมันไม่มีอะไร
เออตอนนี้เรามาบ่อยแล้วแต่ว่าข้างในเขาไม่มีอะไร
เด็กนักเรียนเต็มเลยไป
เรา เราจะไปดูคากิคาเกะอะไรนั่นแหละครับ ขาหมู
เฮ้ยเด็กเต็มเลยอ่ะ คนเต็มหมอ
คนเต็มเลย
คนเต็มกัน ยี่เต็มเลย
ดีนะมันไม่ร้อน
เอียงวะคือบ่แลน
อากาศมันไม่ร้อน
ก็มีอูลังอูลังอูลุง อูลุงอูลังอูลังอูตัง
เฮ้ยนี่ไงเอ้า
พลังตัง
ทำไมเขาเอามาไว้ตรงเนี้ย
เอียง
รุงเต็ง
นก กระจอกเทศ
อืม
กระจอกเทศ
อืมนก นกเลียเอ้ย
ไม่ใช่
นกเลีย นกก็เลียเป็น
คนเลียไม่เท่าไหร่นกก็เลีย
นกกระเรีย
นกเรีย
นกกระเรีย
คาสโนวี
คาสิโนคาสิโนวี
นกคาสโน
คาสโนวาลี อ่านไปเถอะละ
เพื่อ
ภาษาอังกฤษแบบ จะได้เกรดสี่มาได้ยังไงก็ไม่รู้ เน้นเน้นเข้าเรียน ไปเน้นได้ความรู้
ตีเลยตีเลย
อุลังอุตัง
ลบ บอลเลน ลังตา
ก่อนมาถึงโซนไหนครับ
ลังตาลัง
โบโบครับ
ตัง อลังกตัง
ชวนเพื่อนมังกรครับ
อลังตังเพื่อนมังกร
อูลังอูลังอูลุงอูลัง
อลังกตัง อย่าบอกอลังตัง เพื่อนเพื่อนหนูชื่อว่าอลังกตัง อะไรกูตัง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 
มังกรเห็นกล้องไม่ได้มังกรจะถ่ายอย่างเดียว ถืออย่างเดียวนะครับ
เออทำไมต้นไม้อันนี้
อากาศดี
ทำไมไม่
วันนี้ไม่ร้อน ถ่ายก็ค่อยถ่ายลูก
หมายถึงว่าต้นไม้ทำไมมันม้วน
เดี๋ยว
นี่นี่ อะไรกูตังตัง
ถึงแล้ว
อาลังอุตัง
อุลังอุตัง
อะไรแต่คอเหนียว
บอเนียว
คอเหนียวมีเหนียว
ลังอุตังบอเนียวมันอยู่ไหน
ไหนอ่ะ
มันชื่อบอลเหนียว
ไม่ที่บอเนียว
มันอยู่ไหน
นั่นไงนั่งอยู่ข้างหน้า
อ่ะนี่เหรอ
นั่งอยู่ข้างหน้า เนี่ยมันไม่ตีงด้วยเนี่ย
นี่ละ นี่ไง
มันไม่ตีงด้วยเออนี่
นี่มันอยู่นี่ มันมาต้อนรับเออมันมันมีหลายมือจัง
เออ นี่ไงก็สองตัวเนี่ย นี่อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
ไปดูกัน มันอยู่ไหน ไม่ใช่แม่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ
อยู่เทิงต้นไม้ผมบอ
ไม่เห็น
คือบ่อยู่เทิงต้นไม้วะ
เอ้ยหนูเห็นอยู่
นั่นไง
สองตัว
โอ้ตัวใหญ่มีสองตัว
เอาน้องงง นั่นน่ะ
เฮ้ย
หันตูดให้ไหม น่ะ
ขี้ข้านขึ้นต้นไม้มันแล้ว
มันหันตูดให้ หันตูดให้มังกรทำไมอีกตัวหนึ่งมันแข็งจัง มันเกาเกาปื้อ
อืม หืมน่ะ นั่น
มันกิน
เฮ้ยมันหันหน้ามาดูด้วยนะ
มันยิ้ม
หันหน้ามาดูมังกรด้วย
มันเดินเหมือนคนแก่
มันขี้เกียจขึ้นต้นไม้เหมือนกันแหละ
มองไม่เห็นหรอกฝั่งนี้พี่มันสูง
จะไปดูตรงนู้นโอเค
ดูตรงนู้นแหละ มาเร็ว
จะขึ้นต้นไม้ป่ะ ขี้เกียจขึ้นเหมือนกันแหละมันนะ
ดูดาว อาลีกุตัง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  มันไม่มีสวนตรงนั้นเลยไปเล่น
อืม
หนูนั่งดูนั่ง ดูนั่งหันหน้ามาหาน้องหน่อย
แม่ดูจะไปเล่นตัวนู้นนะมาเล่นไม่ได้มันกัด
นี่ใกล้ๆเลยครับ
อีกแล้วอีกฝั่งนึง ป๊าป๊าเตี้ยเกินป๊าป๊าก็เลยเกาะหิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จะมีต่อ
ไม่มีต่อพ่อดูถ่ายรูปให้นี่เร็ว
ไม่เอา
เอามันก็จะไม่ได้หนูก็จะได้แต่น้องเนี่ย เออโอเคไปพี่เข้าไปด้วยจะได้มีพี่ด้วย เอาเร็วๆรถเข้ามาแล้วคนเยอะหนึ่งสองอ่าโอเค เดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
มาแล้ว
ไว้น้ำมูนี่ นอนนี่นะ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนจระเข้นะครับ
จระเข้
ตัวลา
นี่ก็ไม่ได้พาลงไปดูเนาะเพราะว่า เขาก็แอบแอบอยู่ ก็เลยไม่ได้พาไปดู นู่นข้างล่าง ข้างในก็จะเป็น
พ่อเอาจอดไว้นี่แล้วให้ลูกเดินดูเพราะว่าอยู่แถวนี้มันมี
อาคาร โซนงู จอดใช่
จอดนี่
โอ้ยตัวนี้มันนอนเนี่ย โอ้ยนี่ไง ตัวใหญ่เบิ้มเลย
ใช่แล้วเห็นไหม
โอ้ บ่ห่อนปะโถบ่
โอ้น้ำเน่า
แหละ
ไปดูฝั่งโน้นลูก
ไม่ใช่คาเกีย
แล้วมันอยู่ไหน
น้องตก
อันนี้ฮิปโป
คาเกียค่ะ ชิหนู
วันนี้เรามามาครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ยาก
ที่ที่มีคากิใช่ไหมเนี่ย ไปไปแล้วเด็กๆดีใจแล้ว เด็กๆว่าจะไปดูคากิ มันอยู่ตรงไหนอะลูก อยู่ข้างบนนู่นไปดูข้างบนนู่น อยู่ทำไม
นั่นไง
เห็นไหม
ป๊าป๊าคากิ
ไหน โอ้นั่นบ่ลูก
มันตัวใหญ่
โอ้มันอยู่ข้างในจังเลย
แม่มันพัง
โอ้อยู่ข้างในนะ
นั่นไง คากิมันตัวใหญ่มากเลย
ตรงนู้นมันไม่มีตัวอยู่ข้างใน มาดูคากิ
คากินี่คากิน้อย
นี่ไง
คากิน้อยครับยิ้มหวาน
ก่อนมาดูคากิ
หมูขุน โทนี่หมู ยาย่า ดวงมา
มังกรเนาะ
ข้อโคดา
ไม่เห็นใกล้ๆเนาะ
บ๊ายบายเร็ว
ไม่ได้ไม่เห็นใกล้ๆตอนนี้ก็โซน
ไอ้นั้นใหญ่ใหญ่ บ๊ายบาย
เห็นเขาเข้าไปถ่ายเลยนะฮะ
บ๊ายบาย
จะบอกนะว่านักท่องเที่ยวปีนเข้าไปถ่าย ตบบ้องหูมันสักทีเขาก็เขียนบอก
บ๊ายบาย
บาย
จับดีๆนะพี่นะบ๊ายบาย
เข้าไปดู